ไล่แล้วครับไล่แล้วครับกัดแล้วครับ โอ้กัดครับ กัดแล้วครับ เคาะหญ้าดู กัดแล้วครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับสวัสดีนะตกปลาทุกท่านนะครับ วันนี้ก็กลับมาพบกันนะครับยามเย็นหลังเลิกงานนะครับเหมือนเช่นเคยบรรยากาศยามเย็นนะครับวันนี้ ก็จะพามาตีเหยื่อปลอมนะครับ ก็หมายก็จะเป็นหมายน้ำขังนะครับ ข้างๆนี้ก็จะเป็นสระนะครับทริปที่แล้วผมมาตีก็ได้ไซส์โลตรงนี้เลยครับเดี๋ยววันนี้ลองมาซ้ำดูครับว่าจะมีตัวหรือเปล่า วันนี้เดี๋ยวจะใช้เป็น เหยื่อเขียดบัวนะครับของนันเอกบางพลีนะครับ ส่วนรอกก็จะเป็นอาบูกาเซียนะครับโปรแม็ก4คันโมโจแบสยาว6ฟุต6นะครับ เวทก็8-16นะครับตัวนี้เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ว่าจะมีตัวหรือเปล่าเดี๋ยวลองมาซ้ำดู วันนั้นกัดตรงนี้เลยนะครับตุ้มเลย แต่เดี๋ยววันนี้ไม่รู้เดี๋ยวลองลุ้นดูมันจะมีตัวหรือ ยังมีตัวอยู่หรือเปล่า โอ้กัดครับ โอ้โหออกมากัดแต่ว่ามัน โอ้โห ไซโลเนี่ยกัดไม่โดนครับ ที่เดิมเลยนะครับนี่ เดี๋ยวขยับไปใกล้ๆหน่อยครับเดี๋ยว ไซโลเลยนะครับเมื่อกี้ เห็นตัวครับมันกระโดด เดี๋ยวลองซ้ำดูใหม่ แม่กระโดดเข้าป่าไปแล้วเมื่อกี้ ไซโลเหมือนเดิมเลยนะครับนี่ น้ำท่วมแล้วปลามันออกมาจากสระนะครับตรงนี้ก็เลยเนี่ย เดี๋ยวซ้ำดูใหม่ ยังอยู่ตรงนี้ครับ โอ้ยกัดโหดด้วย เสียดายครับเสียดาย เดี๋ยวเคาะดูใหม่ เคาะดู ไม่ กัดไม่โดนนะครับเมื่อกี้นี่ จะออกมาเอาอีกป่ะเนี่ย มันดันน้ำใส่อยู่ เดี๋ยวต้อง ตื้อครับตื้อครับผม เดี๋ยวลองตื้อ เรียกมันออกมาก่อน ไซโลเลยนะครับเห็นตัวเลย ออกมาอีกออกมา มัน ดูตรงนี้กันครับ นี่ครับเดี๋ยวมาดูเหลี่ยมนี้ครับผม ยังไม่เอานะครับ น่าจะตัวใหญ่เหมือนกันนะครับอยู่ตรงนั้นนะ เดี๋ยวดูเหลี่ยมนี้ครับ ว่ามันจะกัดหรือเปล่า กัดแล้วครับ กัดแล้วครับ เรียบร้อยครับ โอ้ย ใหญ่ครับ กัดแล้ว นี่ครับ กัดแล้วครับผมเดี๋ยวตื่นมา นี่ครับ เห็นขยับอยู่ หลายรอบแล้วนี่ครับผม กัดเขียดบัวนะครับนี่เต็มคำเลยครับท่านผู้ชม กัดนี่ครับ เขียดบัวนะครับ ไม่ได้เอา gripper มา นี่ครับเต็มคำเลยครับ นี่ครับลักษณะหมายน้ำท่วมนะครับก็ จะเป็นน้ำแอ่งน้ำนะครับที่ฝนตกครับแล้วปลามันออกมาจากสระครับนี่สระจะอยู่ข้างๆตรงนี้เป็นสระร้างนะครับนี่ครับ สวยงามนะครับตัวนี้ไซส์ดีเลยครับ สุดยอดไปเลยครับวันนี้ นี่ครับวันนี้ งัดจังๆเลยครับ กับคัน โมโจแบทครับเวท8-16ครับนี่ ครับส่วนโรคอาบูกาเซียครับคันก็เอาอยู่ครับผมปลาช่อน โอเคครับสุดยอดครับผมดูกันทางนี้ครับ ผมมาดูเหลี่ยมตรงนี้กันครับ นี่ครับ ว่าจะเอาหรือเปล่า เมื่อกี้กัดตรงนี้นะครับตัวหนึ่ง ไล่แล้วครับไล่แล้วครับกัดแล้วครับ
ไล่เลยครับไล่เลยครับ กัดเลยครับ
ไล่แล้วครับไล่แล้วครับกัดแล้วครับ เรียบร้อยครับ นี่ครับแต้มสองครับ ไม่ นี่ครับผมแต้มสอง บิกบิกอีกแล้วครับผม นี่ครับ แต้มสองก็ เบียดเบียดโลอีกแล้วครับ นี่ครับ ไล่มาเห็นเห็นเลยนะครับตัวนี้ ดันน้ำมา เห็นเห็นเลย นี่ครับ คันโมโจเบสนะครับ8-16ครับส่วนรอกก็อาบูกาเซียโปรแม็ก4ครับ งัดตึงๆมือเลยครับนี่ ใช้ดีครับผม แนะนำเลยครับ ส่วนตัวแล้วก็ ชอบเลยครับ นี่มาดูครับ กัด เขียดบัวอีกแล้วครับ กัดเขียดบัวครับ นี่ครับ ใหญ่ๆเลยครับ แต้มสอง ยามเย็นครับผมวันนี้โอ้ย ไม่ได้เอา gripper มาเอาหลุด นี่ครับผมหลุดพอดี แต้มสองครับใหญ่ๆเลยครับตัวนี้ ไซส์ก็8-9 ขีดครับเกือบ ดันโลเกือบๆครับตัวนี้ นี่ครับผม สุดยอด กัดก็จะเป็น กบยางเนี่ยนะครับ เขียดบัวนะครับของนาเนกบางพลี สุดยอดครับผม มาดูเคาะดูตรงหญ้าตรงนี้ครับเผื่อมีตัว เคาะดูตรงป่าหญ้าเลยนะครับนี่ นี่ครับมีตัวนะครับนี่ ไปแล้ว ไปแล้ว เนี่ย ไปแล้วครับ โอ้โห ปลาออกมาจากสระเยอะนะเนี่ย ตื่นไปหมดแล้ว เคาะหญ้าดู กัดแล้วครับ ได้ครับนี่ตรงป่าหญ้าเลยครับ นี่ครับ แต้ม3ครับผม กัดอยู่ตรงป่าหญ้าเลยโอ้โหไซส์ดีเหมือนเดิมครับ นี่ครับ เหมือนเดิมครับผมกับรอกอาบูกาเซียนะครับโปรแม็ก4แล้วก็คันโมโจแบท weight ก็8.16ครับงัดตึงๆมือเลยนะครับเอาอยู่ครับผม เดี๋ยวมาดูปลาครับนี่ครับ ไซส์ก็เหมือนเดิมครับ ใหญ่ๆเลยครับ โอ้ยโอ้ยโอ้ย แรงดีจังไม่ได้เอา gripper มาด้วย โอ้โห นี่ครับ แต้ม3แล้วนะครับนี่ ยามเย็นหลังเลิกงานครับผม นี่ครับกัดจากป่าหญ้าเลยนะครับนี่ตีใส่กอหญ้าเลยนะครับ ป่าหญ้ารกๆตรงนี้เลยครับตียัดไปเลยครับสุดยอดครับผมกัดก็เข็ดบัว เหมือนเดิมครับสีส้มมันๆครับ นี่ครับผม สุดยอดครับ